กิจกรรม HINO CONNECT ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สุภาพบุรุษบนท้องถนนเป็นสุดยอดนักขับ HINO CONNECT 2023 ปรบมือกับทุกรางวัลของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
กลับมาอีกครั้งกับการเฟ้นหาฮีโร่นักขับตัวจริง ในกิจกรรมสุดยอดนักขับ HINO CONNECT ครั้งที่ 4 ประจำปี 2567 เพียงแค่คุณเป็นเจ้าของรถ หรือพนักงานขับรถที่มีใบอนุญาตขับขี่ตรงตามรถที่เข้าร่วมกิจกรรม ใช้รถบรรทุกฮีโน่ที่ติดตั้ง HINO CONNECT พร้อมเครื่องรูดใบขับขี่ และเปิดสัญญาณเชื่อมต่อตลอดการเข้าร่วมกิจกรรม รถที่ใช้ในการแข่งขัน เป็นรถที่ตรงตามมาตรฐานการผลิตของฮีโน่ไม่มีการดัดแปลงสภาพรถบรรทุก ทั้งในระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง ระบบเบรก หรือช่วงล่างใด ๆ ทั้งสิ้น ทั้งนี้ไม่จำกัดประเภทตัวถังและน้ำหนักบรรทุก แต่ต้องไม่เกินที่กฎหมายกำหนด ถ้าคุณสมบัติครบ ก็เตรียมเอกสารต่างๆ ดังนี้ได้เลย จากนั้นก็สแกน QR Code เพื่อสมัครแข่งขันได้ที่นี่ แค่สมัครก็ได้เสื้อแล้ว ระยะเวลาการสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน 2567 โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 6 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 รถบรรทุก 4 ล้อและ 6 ล้อ Hino XZU ประเภทที่ 2 รถบรรทุก 6 ล้อ Hino FC ประเภทที่ 3 รถบรรทุกและรถหัวลาก 6 ล้อ Hino FG ประเภทที่ 4 รถบรรทุก 10 ล้อขับเคลื่อน 1 เพลา Hino FL และแบบยกเพลารุ่น GL8J ประเภทที่ 5 รถบรรทุก 10 ล้อขับเคลื่อน 2 เพลา Hino FM และ 12 ล้อขับเคลื่อน 2 เพลา Hino GY และประเภทที่ 6 รถบรรทุกหัวลาก 10 ล้อ Hino FG ยกเพลา Hino FM หัวลากแรงม้าสูง Hino 700 Splendor SS1E และ SR1E บิดกุญแจ รูดใบขับขี่ ขับรถออกไปลุยงานตามปกติ พร้อมกับเก็บคะแนนสะสมได้ทันที โดยจะเก็บคะแนนตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 คะแนนจะคำนวณจากระบบ Telematic HINO CONNECT ทางด้านพฤติกรรมการขับรถอย่างประหยัดและปลอดภัย ถ้ามั่นใจว่าขับดี ขับประหยัด ขับปลอดภัย รับรองได้ลุ้นรางวัลแน่นอน ของรางวัลในปีนี้รับไปจุกๆเหมือนเดิม 1. รางวัลชนะเลิศในแต่ละประเภท ผู้แข่งขันจะได้รับเงินสด 50,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ เจ้าของกิจการจะได้รับคูปองส่วนลดบริการและอะไหล่มูลค่า 10,000 บาท และค่าบริการรายปี HINO CONNECT ฟรี 1 ปี 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในแต่ละประเภท ผู้แข่งขันจะได้รับเงินสด 30,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ เจ้าของกิจการจะได้รับคูปองส่วนลดบริการและอะไหล่มูลค่า 7,000 บาท และค่าบริการรายปี HINO Connect ฟรี 1 ปี 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในแต่ละประเภท ผู้แข่งขันจะได้รับเงินสด 15,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ เจ้าของกิจการจะได้รับคูปองส่วนลดบริการและอะไหล่มูลค่า 5,000 บาท และค่าบริการรายปี HINO Connect ฟรี 1 ปี 4. รางวัลขับประหยัดยอดเยี่ยม ซึ่งมีถึง 8 รางวัล ได้รับเงินรางวัลพิเศษไปอีกท่านละ 10,000 บาท รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า 1 ล้านบาท และเพิ่มความท้าทายให้มากยิ่งขึ้น สุดยอดนักขับของฮีโน่ที่มีคะแนนเฉลี่ยติดอันดับ 1-5 ของแต่ละประเภท ได้รับสิทธิ์ผ่านเข้ารอบไปแข่ง Hino Smart Driver Contest 2024 โดยไม่ต้องผ่านรอบคัดเลือก งานใหญ่แบบนี้อยากไปร่วมแข่งขันกันใช่ไหมล่ะ ขอเชิญเหล่านักขับฮีโน่มาร่วมสมัครกันให้เยอะๆ เพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเป็นสุดยอดนักขับ HINO Connect ครั้งที่ 4 ประจำปี 2567 การแข่งขันมันๆ กับรถบรรทุกที่ดีที่สุด เพื่อสร้างสุดยอดนักขับสู่ท้องถนนให้มากขึ้น มีแต่ฮีโน่เท่านั้น รถบรรทุกฮีโน่ขนส่งความสุขด้วยรอยยิ้ม